เรื่องราวสะเทือนใจถ่ายทอดผ่านบทสนทนาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง กินใจ และข้อคิดที่ทุกคนควรได้รับฟังสักครั้งในชีวิต เหมาะสำหรับทุกวัย โดยเฉพาะคนที่เคยทำผิดพลาด และกำลังมองหาการให้อภัย อย่าลืมกด Like Subscribe และแชร์ให้คนที่คุณคิดถึงนะคะ
ชีวิตของเทิดเริ่มต้นที่บ้านไม้เก่าๆริมคลองในหมู่บ้านหนองบัว เขาเติบโตมากับคุณย่า เพราะพ่อแม่จากไปตั้งแต่เด็กๆ คุณย่าสอนเขาเสมอว่า เทิดเอ้ย คนดีเขาไม่ได้วัดกันที่เงิน แต่วัดกันที่ใจต่างหาก เทิดโตมาด้วยความมุมานะ เขาขายไอติม ขายไข่เค็ม วิ่งส่งของ เรียนหนังสือเก่ง และสอบได้ทุนเรียนต่อในกรุงเทพ เมื่อเข้าสู่เมืองหลวง เขาตั้งใจเรียนอย่างหนัก ทำงานพิเศษทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างจาน พับเสื้อผ้า จนกระทั่งได้เป็นนักบัญชีในบริษัทใหญ่ และไต่เต้าจนเป็นผู้บริหารในวัยเพียง สามสิบห้า ปี วันหนึ่ง เทิดได้รับเชิญไปงานเลี้ยงสมาคมนักธุรกิจประจำจังหวัด เขานั่งโต๊ะ วี ไอ พี ข้างนายอำเภอกับผู้ว่าสมาคม ทุกคำที่เขาพูดมีแต่คนหัวเราะชอบใจ ทุกประโยคที่กล่าวถึงตัวเอง ทุกความสำเร็จล้วนแต่ได้รับเสียงปรบมือ เมื่อก่อนผมเดินเท้าเปล่าไปโรงเรียน ตอนนี้ผมขับเบนซ์ครับ เขาพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ แล้วเสียงร้องนั้นก็ดังขึ้น ช่วยด้วย เด็กตกบันได เขาไม่ได้ลุกขึ้น ไม่แม้แต่จะหันไปมอง เพราะในหัวของเขากำลังคิดวางแผนพูดเรื่องที่น่าประทับใจกว่าเดิมอีก แต่หญิงชราคนหนึ่งลุกพรวดแล้ววิ่งไปทางหลังครัวทันที เธอคือแม่ของเขาเอง เทิดลุกขึ้นช้าๆ เดินตามไปดูด้วยความรำคาญ แต่ภาพที่เห็นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เด็กหญิงตัวเล็กๆ นอนหมดสติอยู่บนพื้น หัวแตกเล็กน้อย มีแม่บ้านคนหนึ่งกำลังร้องไห้กอดเด็กเอาไว้ เทิดจำหน้าเด็กคนนี้ได้ เธอคืออิงฟ้า หลานสาวของเพื่อนเก่าในหมู่บ้านหนองบัว ที่เคยให้ข้าวเขากินตอนที่เขายังไม่มีอะไร คืนนั้นเขานอนไม่หลับ แม้แต่เตียงนุ่มๆก็ไม่สามารถช่วยให้เขาสงบลงได้ รุ่งเช้า เธอตัดสินใจไม่ไปประชุม ไม่ไปออกรายการ ไม่ไปห้าง เขาขับรถกลับบ้านหนองบัว โดยไม่บอกใคร บ้านไม้เก่าๆของคุณย่ายังคงอยู่ แต่เต็มไปด้วยฝุ่น หญ้ารกสูง แต่กลิ่นของความอบอุ่นก็ยังซึมลึกอยู่ในทุกซอกมุม เขาเดินเข้าไป เห็นตะกร้าหวายที่คุณย่าใช้เก็บผ้าใบเดิมวางอยู่หน้าห้อง คราบน้ำตาของเขาหยดลงบนพื้นโดยไม่รู้ตัวเธอเดินไปที่ทุ่งนาข้างบ้านก็พบชายคนหนึ่งกำลังไถนาอยู่ ใบหน้าอันคุ้นตายิ้มให้เขาจำได้ไหมเทิด นายเคยสัญญาว่าจะกลับมาช่วยฉันปลูกข้าว เทิดหัวเราะแห้งๆก่อนยกมือไหว้ วันนั้นเขานั่งข้างแปลงนาเหงื่อไหลตามไรผม ฟังเสียงลมและเสียงนก เขารู้สึกสงบกว่าที่นั่งในห้องประชุมพันล้านเสียอีก เช้าวันต่อมา เทิดมาเดินตลาดพบป้าแจ่มแม่ค้าขายกล้วยทอดที่เคยให้เขาติดหนี้ เอ้า เจ้านายมาเองเลยเหรอ วันนี้จะกินอะไรล่ะลูก ป้าแจ่มพูดพร้อมยื่นกล้วยให้ เทิดรับมากิน เขานั่งหลังร้านกับป้าแจ่ม ฟังเรื่องน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วที่ป้าและชาวบ้านช่วยกันฝ่าฟัน ทั้งที่รัฐบาลไม่เคยเหลียวแมลง คนเราน่ะเงินทองไม่ช่วยอะไร ถ้าใจไม่คิดช่วยกัน ป้าพูดพลางหยอดกล้วยลงกระทะ เทิดแวะไปที่โรงเรียนเก่า พบครูจันทร์ครูใหญ่ในวัยชรา นั่งกวาดพื้นอยู่หน้าอาคารเรียนที่ทรุดโทรม เทิดจำครูได้ไหม เธอเคยเก็บกระดานดำแตกกลับมาซ่อมให้โรงเรียนจำได้ไหม เทิดหัวเราะก่อนเงียบลง เขาเดินเข้าไปในห้องเรียนที่ยังมีกระดานแผ่นเดิม และชื่อของเขาเขียนอยู่มุมล่างสุด เทิด เด็กกตัญญู ครูจันมองหน้าเขาแล้วพูดว่า เด็กคนนั้นยังอยู่ไหม เทิดนิ่งไปสักครู่ ก่อนตอบเสียงแผ่วๆ ผมกำลังพยายามพาเขากลับมาอยู่ครับครู แต่บางวันเขาก็หลงทาง บางวันก็กลับมาได้นิดหน่อย ครูจันพยักหน้า ดีแล้วลูก ดีแล้วที่ยังรู้ตัว คนเราจะลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัวเองในวันที่ไม่มีใครสนใจ เพราะนั่นแหละคือคนที่แท้จริง วันนั้นตรงกับวันประจำปีของหมู่บ้าน เทิดได้รับเชิญให้ขึ้นพูดในฐานะคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เขาขึ้นเวทีอย่างสงบ ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จ ไม่พูดถึงเบนซ์ ไม่พูดถึงธุรกิจ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนใคร ผมมาทบทวนตัวเอง ขอโทษทุกคนที่ผมหายไปโดยไม่ได้หันกลับมามอง เสียงเงียบสงัด ก่อนตามมาด้วยเสียงปรบมือจากแม่ค้าเด็กนักเรียนและเพื่อนบ้านทั้งหลาย หลังวันงานจบเทิดลาออกจากตำแหน่ง กลับมาเปิดโรงเรียนเล็กๆที่หมู่บ้าน เขาเลิกใส่ชุดสูทแพง หันมาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงธรรมดา และยิ้มให้กับทุกคนที่เดินผ่าน เขาบอกเด็กๆเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งพวกเธอได้ดี อย่าลืมตอนที่เคยไม่มี และอย่าลืมความเป็นคน เสียงเด็กคนหนึ่งตะโกนถามว่า ถ้าเราลืมล่ะ เทิดยิ้มแล้วตอบว่า งั้นก็กลับมาที่บ้านหลังนี้ แล้วเธอจะจำได้เสมอ